ขอประทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท คณะนิติศาสตร์ขอประทานพระอนุญาต เบิกบัณฑิตเข้ารับประทานปริญญาบัตรดังรายนามต่อไปนี้ นิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจำนวนสามราย นางสาวกันนิกาล่าลิศ นางสาวยานภัสพุทธศรีเสน นางสาวปรียวรรณพรามณีวงศ์ นิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองจำนวนหนึ่งราย นายฉัตรชัยชมพนา นิติศาสตร์บัณฑิต นายกฤษดายาโสภา นางสาวกัญญารัตน์เมฆลา นางสาวขวัญตามะโรงศรี นายคณิตภูสมตา นางสาวจินตนาโคตรศรีหา นายชยสิทธิ์ชัยรัตน์ นายชาญชัยดวงตา นางสาวชาลิสาบำรุงเมือง นายชินวัฒน์พนมแก้ว นายณรงค์ชัยลามณี นายธนงศักดิ์นวลสแล นางสาวนงลักษณ์สิงห์จันทร์ นางสาวธนัชชาโคตรวงศา นางสาวนลิศลาอินแสน นายบรรลือแก้วดวงตา นางสาวบุษยากรแก้วกาหลง นางสาวประภัสสรสุดา นายปรัชญาทวีกุลชาติ นางสาวพรทิวาภาวุฒิ นายพิษณุทองบุตร นางสาวเพ็ญวิสุทธิ์อรไทย นางสาวพานุมาตรไพรสิริ นางสาวมัทนียามานะสุจริตกุล นางสาววราพรโนนสว่าง นายวรายุทธนาคเขียว นายวุฒิชัยขำหินตั้ง นายสุภเลิกวิเศษหวาน นายสุทธินันท์โพสูง นางสาวสุภัตราไทยอ่อน นางสาวสุพิษศรีโสภา นางสาวสุภาวดีนาเวียง นายสุรชัยแก้วนิน นางสาวอิสราพรยางงาม ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด